ครับตอนนี้ท่านท่านบุรวัฒน์วงจรอยู่ไกลนะครับท่านธินพลศรีทะเลนะครับ หลายๆท่านที่มานํกันนะครับสสหลายท่านท่านดรฉลาดทักช่วงนะครับเป็นมานะครับที่ลงพื้นที่ลงทุนนะครับขอบคุณ พื้นที่ นะครับถึงเข้าไปทำกันกับพี่น้องเขาได้อยู่นะครับนักข่าวที่นะครับยูทูบเบอร์นะครับมาหลายนะครับมาทำทำ ลงพื้นที่
นะครับ ครับผมนายเดชนิมิชัยครับรองอธิบดีกรมชลประทานได้รับมอบหมายจากอธิบดีกรมชลประทานให้บรรยายสรุปความก้าวหน้า มีเข้าเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับประมาณสองร้อยกว่าไร่
ครับเพิ่นบ่ได้เกิดเดือนสี่เดือนห้าคือเฮาเนาะเพิ่นเกิดยามฝนเพิ่นเลยสูง พวกเฮาเกิดเดือนสี่เดือนห้ามันเลยเตี้ย แต่กำลังไปพบปะ
ได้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 ไมโครโฟนไมโครโฟน ได้ครับสวัสดีครับ